สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง ScienceCloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์ วันนี้อยู่กับนัทที่จะมาเล่าข่าวให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน ค่ะ ข่าวแรกนะคะ เป็นข่าวอวกาศกับการผลิตออกซิเจนบนดาวอังคาร ซึ่งอันนี้ เป็นผลพวงจากการส่งยาน Perseverance ขึ้นไปบนดาวอังคารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 ที่ผ่านมานะคะ โดยเขาเนี่ยมีเครื่องมือที่ชื่อว่า MOXIE หรือว่า Mars Oxygen In Situ Resource Utilization Experiment ซึ่งเจ้าเครื่อง MOXIE เนี่ยก็ได้ผลิตออกซิเจนออกมาแล้วทั้งหมด 122 กรัม ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆว่า 122 กรัมเนี่ยใช้อะไรได้บ้างเนาะ ก็เขาก็บอกไว้ว่าเนี่ยให้สามารถให้น้องหมาพันธุ์เล็กๆเนี่ยหายใจมีชีวิตอยู่ได้ถึง 10 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นมนุษย์หรือว่าคนเนี่ยก็จะใช้ไอออกซิเจน 122 กรัมเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง นับว่าเป็นสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่บนดาวอังคาร ซึ่งบนดาวอังคารเนี่ยประกอบไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนใหญ่ประมาณ 95% แล้วก็อีก 5% เนี่ยจะเป็นไนโตรเจน ซึ่งการผลิตออกซิเจนบริสุทธิ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จของมนุษย์ที่นำเทคโนโลยีขึ้นไปผลิตบนนั้นนะคะ โดยการทำงานของเจ้าเครื่อง MOXIE เนี่ยก็จะดึงอากาศจากดาวอังคารเนี่ยเข้ามาในเครื่อง แล้วก็มีการกรองสิ่งปนเปื้อน เช่นฝุ่นหรือว่าสะเก็ดดินอะไรบนดาวอังคารเนี่ยออกไป แล้วก็อากาศเนี่ยจะถูกเพิ่มแรงดันและทำให้ร้อนขึ้นประมาณ 800 องศาเซลเซียส แล้วก็เอาอากาศดังกล่าวเนี่ยที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนใหญ่เนี่ยมาผ่านเครื่องแยกโดยแยกเป็นออกซิเจนกับคาร์บอนมอนอกไซด์ แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วนะคะออกซิเจนที่ถูกแยกมาจากคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะรวมตัวกันกลายเป็น O2 หรือว่าแก๊สออกซิเจนเพื่อที่จะให้นำไปใช้หายใจในโอกาสหน้าต่อไปถ้ามนุษย์ได้ขึ้นไปบนนั้นจริงๆนี่ก็เป็นเพียงการทดลองที่เกิดขึ้นจริงแล้วบนดาวอังคารนะคะ ค่ะข่าวต่อไปเป็นการส่งดาวเทียมสำรวจระยะไกลของประเทศจีนนะคะ ซึ่งจีนเนี่ยล่าสุดได้ส่งดาวเทียมที่ชื่อว่า Yaogan-40 ซึ่งเป็นดาวเทียมสำรวจระยะไกลที่ขนาดใหญ่ที่สุดในจีน ซึ่งขึ้นสู่วงโคจรไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาถ้าเทียบกับเวลาประเทศไทยก็คือประมาณ 11:30 น.ซึ่งดาวเทียม Yaogan-40 เนี่ยจะถูกส่งขึ้นไปเพื่อตรวจสอบสภาพแวดล้อม สภาพทางแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็บรรยากาศที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งข้อมูลที่ได้เนี่ยเขาก็จะเอาไปใช้โดยรัฐบาลเอง แล้วก็บริการสาธารณะ แล้วก็ธุรกิจเนี่ยภาคธุรกิจเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ด้วยค่ะถัดจากดาวเทียมของประเทศจีนนะคะ ประเทศไทยแล้วก็ไม่น้อยหน้าค่ะ กับดาวเทียม Theos-2 ที่ GISTDA หรือว่าสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ ที่เขาจะส่งเจ้า Theos-2 เนี่ยขึ้นไป โคจรรอบโลกในเดือนตุลาคม 2566 ที่จะถึงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้อมูลจากดาวเทียม Theos เนี่ยจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างเนาะ ก็ข้อแรกเลยก็คือที่เขาจะส่งขึ้นไปเพื่อที่จะวางแผนระบบสาธารณูปโภคและการจัดการผังเมือง และข้อที่2ก็คือการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของสิ่งปกคลุมพื้นผิวโลกอย่างเช่นมีการบุกรุกป่าเพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินเพิ่มไหมแล้วก็เห็นได้แม้กระทั่งแนวเขตที่ดินเลยส่วนข้อที่3นะคะก็จะมีการประเมินความเสียหายเมื่อเกิดภัยพิบัติก็คือเพื่อช่วยเหลือหรือสรุปตัวเลขจากความสูญเสียสามารถทำได้ด้วยการใช้ข้อมูลภาพรายละเอียดสูงที่ได้มาจากดาวเทียมนี้ซึ่งล่าสุดนะคะ จิตด้าเองเนี่ยก็มีการเปิดภาพตัวอย่างจากดาวเทียม Theos ที่อาจจะได้รับนะคะซึ่งภาพที่ได้จากดาวเทียม Theos 2เนี่ยจะเป็นแบบรายละเอียดสูง50เซนติเมตรนะคะหรือว่าหมายถึง1จุดภาพหรือ1พิกเซลเนี่ยจะมีขนาดพื้นที่เท่ากับ50คูณ50เซนติเมตรบนพื้นที่จริงหรือว่าลองคิดกลับกันอีกด้านนึงนะคะก็คือวัตถุบนพื้นโลกที่มีขนาดตั้งแต่50คูณ50เซนเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นได้ในภาพถ่ายจากดาวเทียม Theos 2นั่นเองซึ่งเจ้าดาวเทียม Theos 2เนี่ยก็จะอยู่สูงจากพื้นโลกประมาณ621กิโลเมตรนะคะก็จะมีการโคจรกลับมาที่ตำแหน่งเดิมทุกๆ26วันนั่นก็คือคาบการโคจรของเขาแล้วก็มีไฮไลท์ด้วยว่าจะผ่านประเทศไทยทุกวันเลย และสามารถถ่ายภาพและส่งข้อมูลกลับมายังสถานีภาคพื้นดินได้ไม่ต่ำกว่า 74,000 ตารางกิโลเมตรต่อวัน ก็คือ1วันเนี่ยสามารถถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาที่สถานีที่รอรับข้อมูลอยู่ได้มากถึง 74,000 ตารางกิโลเมตรก็คือเยอะมากด้วยคุณสมบัติทางเทคนิคของ Theos 2เนี่ยทำให้ข้อมูลที่ได้รับจากดาวเทียมดวงนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลที่มีคุณภาพสูงแล้วก็ค่อนข้างทันสมัยนะคะแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีในงานที่ต้องการข้อมูลเชิงพื้นที่หรือว่าแผนที่ที่มีความละเอียดสูงอย่างเช่นงานจัดการด้านการเกษตรงานทางการใช้งานทางที่ดินหรือว่าการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมงานทางความมั่นคง และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะแล้วก็รอนะคะว่าหลังจากเดือนตุลาคม 2556 ที่จิตด้าเขาจะส่ง Theos 2 ขึ้นไปเนี่ยจะประเทศไทยหรือว่านานาประเทศเองเนี่ยจะได้รับประโยชน์หรือว่าข้อมูลอะไรกลับมาบ้างนะคะ ข่าวต่อมาเป็นข่าวที่น่าสนใจสำหรับคนรักสัตว์แล้วก็รักแมวนะคะ มีงานวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์เพื่อการดูแลสัตว์เลี้ยงวอลแทมของสหราชอาณาจักรเขา ค้นพบกลไกพิเศษในการรับรสของแมวค่ะ โดยสารเคมี 2 ชนิดที่มีมากในเนื้อปลาทูน่าจะสามารถกระตุ้นให้ตัวรับ หรือว่าต่อมรับรู้ของแมวในการรับรู้รสอูมามิเนี่ยตื่นตัวขึ้นได้มากเป็นพิเศษกว่าอาหารชนิดอื่น เดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ารสอูมามิเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ รสอูมามิเนี่ยเป็นรสกลมกล่อมที่ให้ความอร่อยนะคะ นอกเหนือไปจากรสชาติที่เรารับรู้กันอย่างเช่นเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานหรือว่าขม ซึ่งในงานวิจัยหรือว่าในข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าอูมามิเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับรสชาติของเนื้อสัตว์ จึงเป็นที่แน่นอนว่าแมวเนี่ยที่กินเนื้อเป็นหลัก แล้วก็กินเนื้อเพียงอย่างเดียวในการดำรงชีวิตจะต้องชื่นชอบแล้วก็มีการ ติดกลิ่นติดรสชาติของอูมามิที่อยู่ในปลาทูน่าอย่างแน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัยด้วย เขาก็เลยสงสัยต่อว่าค้นหาต่อว่าสารเคมีชนิดใดที่อยู่ในปลาทูน่าเนี่ยทำให้แมวเนี่ยติดงอมแงมแล้วก็มีความโหยหาปลาทูน่าหรือว่าแม้แต่แค่เปิดกระป๋องอะไรเงี้ยก็วิ่งมาแล้วหรือว่าเปิดถุงปลาก็วิ่งมาแล้วเขาก็เลยวิเคราะห์เนื้อเยื่อของต่อมรับรสในลิ้นแมวเขาก็พบว่ามีการแสดงออกของยีน TAS1R1 หรือว่า Taste Receptor Type 1 และ TAS1R3 หรือว่า Taste Receptor Type T เนี่ยซึ่งมันมีหน้าที่รับรู้รสอูมามิเหมือนกันกับที่พบในมนุษย์เลยแต่ว่ามีการกลายพันธุ์นิดหน่อยแตกต่างจากคนนิดหน่อยทำให้แมวเนี่ยมีกระบวนการรับรสอูมามิในปลาทูน่าที่แตกต่างจากมนุษย์นอกจากนั้นนะคะทีมผู้วิจัยเขาก็พบว่าตัวรับเซลล์ที่รับรู้รสชาติในลิ้นแมวเนี่ยจะต้องไปจับกับนิวคลีโอไทด์หรือว่าสารพันธุกรรมบางชนิดในอาหารซะก่อนจึงจะสามารถจับกับกรดอะมิโนที่ทำให้เกิดรสอูมามิต่อไปได้ซึ่งนิวคลีโอไทด์ที่อยู่ในอาหารที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือชนิด ไอโนซีนโมโนฟอสเฟตแล้วก็กรดอะมิโนชนิด L-ฮิสติดีนซึ่งพบมากในเนื้อแดงและยีสต์แล้วก็ยังมีมากในปลาทูน่าอีกด้วยนั่นก็อาจจะเป็นข้อบ่งบอกที่ว่าทำไมแมวถึงชอบปลาทูน่าเนาะก็เพราะในปลาทูน่าเนี่ยมีนิวคลีโอไทด์ชนิดนี้ซึ่งตัว receptor ในแมวเนี่ยมันไวเป็นพิเศษโดยการทดลองนะคะเขาก็ได้ทดสอบกับแมว 25 ตัวซึ่งผู้วิจัยเนี่ยได้วางชามใส่น้ำที่มีส่วนผสมของกรดอะมิโนและนิวคลีโอไทด์ชนิดต่างๆเอาไว้ผลปรากฏว่าแมวเนี่ยเลือกดื่มน้ำจากชามที่มีสารเคมีกระตุ้นการรับรู้รสอูมามิอยู่มากที่สุดนั่นก็คือไอโนซีนโมโนฟอสเฟตแล้วก็กรดอะมิโนชนิด L-ฮิสติดีนนั่นเองการทดลองนี้เรียกได้ว่ามีประโยชน์นะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการคิดค้นอาหารแมวซึ่งอาจจะทำให้ยอดขายดีการตลาดดีเพราะว่าแมวเนี่ยชอบกินมากที่สุดรวมทั้งอาจจะนำไปปรุงยาสำหรับรักษาโรคแมวให้มันมีกลิ่นหรือว่ามีความอูมามิในตัวยานั้นขึ้นจะทำให้น้องแมวเนี่ยกินยาง่ายขึ้นก็จัดว่าเป็นนวัตกรรมที่เรียกได้ว่าก้าวล้ำไปอีกขั้นสำหรับคนรักแมวเลยทีเดียว ค่ะมาถึงข่าวเรื่องสุขภาพนะคะ นี่เป็นงานวิจัยด้านสุขภาพเขาบอกว่าคนอายุต่ำกว่า 50 ปีเนี่ยเป็นมะเร็งกันมากขึ้นทั่วโลก ซึ่งอันนี้เป็นผลการศึกษาล่าสุดจากวารสารทางการแพทย์นะคะ BMJ Oncology ซึ่งเขาก็บอกว่าจำนวนผู้ป่วยด้วยโรคมะเร็งตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 1.8 ล้านคนในปี 1990 มาอยู่ที่ประมาณ 3.26 ล้านคนในปี 2019 ก็คือในรอบประมาณ 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ป่วยมะเร็งมากขึ้น แล้วก็มีจำนวนผู้ที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งมากขึ้นทั้งที่อยู่ในวัยเพียง 30-40 ปีเท่านั้น ซึ่งทำให้ปัจจุบันเนี่ยมีคนอายุต่ำกว่า 50 ปีเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนวัยอันควรด้วยโรคมะเร็งมากกว่าปีละ 1 ล้านคนทั่วโลก โดยมะเร็งเนี่ยมีหลายชนิดเนาะ มะเร็งที่เขาบอกว่าผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 50 ปีเนี่ยเป็นมากที่สุดก็คือมะเร็งเต้านม คิดเป็นสัดส่วนที่พบได้ในราวประมาณ 13.7 คนต่อประชากร 100,000 คน ก็นั่นก็หมายถึงว่าในคน 100,000 คนเนี่ยจะพบคนเป็นมะเร็งเต้านมไปแล้วประมาณ 13-14 คน แล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตสูงขึ้นด้วยที่ 3.5 คนต่อประชากร 100,000 คน ก็ดูแลดูน่ากลัวเนาะ แล้วทีนี้ทีมผู้วิจัยเขาก็ระบุต่ออีกนะคะว่าโรคมะเร็งเต้านมที่พบในคนอายุน้อยที่มากขึ้นเนี่ยอาจจะมีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงของการเจริญพันธุ์อย่างเช่นการเป็นประจำเดือนเร็วขึ้น ตอนนี้ก็คือแบบบางทีแบบเด็ก10ขวบเนี่ยก็เป็นประจำเดือนแล้ว การใช้ยาคุมกำเนิด การที่แบบไม่เคยมีลูกเลยก็เสี่ยงนะ หรือว่าการมีลูกคนแรกตอนที่อายุมากแล้วก็เสี่ยงเหมือนกัน รวมทั้งอาจมีสาเหตุมาจากปัจจัยทางกายภาพ แล้วก็การใช้ชีวิต แล้วก็สิ่งแวดล้อมในการดำรงชีวิตอื่นๆด้วย แต่ว่า อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้เชี่ยวชาญหลายรายเขาก็บอกว่า ข้อมูลนี้ยังเป็นข้อมูลดิบนะ ยังคาดการณ์ได้ยาก ยังต้องมีการวิเคราะห์อีกเยอะ อันนี้ก็เป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งที่ต่างออกไป แล้วก็นอกจากนี้มันก็ยังมีความเป็นไปได้ว่าจำนวนผู้ป่วยมะเร็งอายุน้อย อายุต่ำกว่า 50 ที่มากขึ้นเนี่ย ที่สูงขึ้นเนี่ย มันมาจากประชากรโลกเนี่ยมันสูงขึ้น การตรวจเจอก็เลยมากขึ้น มันก็ถูกแล้ว อะไรอย่างนี้เนาะ รวมทั้งปัจจุบันเนี่ย เทคโนโลยีการคัดกรองมะเร็งเนี่ย มันก็แพร่หลายแล้วก็ ทันสมัยกว่าแต่ก่อน มันก็เลยเจอผู้ป่วยมะเร็งมากขึ้น ก็เป็นไปได้ นี่ก็เป็นข้อ concern จาก บุคคลหลายๆฝ่ายที่มาคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับงานวิจัยนี้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม การป้องกันมะเร็งก็อาจจะเป็นเรื่องที่พวกเราต้อง concern กันเนาะ อย่างเช่น การทำให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพดี การออกกำลังกาย การกินอาหารที่ถูกโภชนาการ แล้วก็ลดการสูบบุหรี่หรือว่าไม่สูบเลยก็ดี แล้วก็ลดการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งในทุกๆคนนะคะ มาถึงข่าวถัดไปมาดูการทำฟาร์มทะเลลอยน้ำกันบ้างนะคะ อันนี้เป็น งานวิจัยจากคณะวิจัยจากสถาบันอุตสาหกรรมแห่งอนาคตมหาวิทยาลัยเซาท์ออสเตรเลียนะคะ เขาได้ทำฟาร์มลอยน้ำในทะเลซึ่งปลูกพืชด้วย เขาก็บอกว่าเนี่ยวิธีการอ่ะเป็นการทำให้น้ำทะเลเนี่ยระเหยกลายเป็นไอ แล้วก็จากนั้นอ่ะจะรีไซเคิลไอที่ได้อ่ะเป็นน้ำจืดโดยใช้ห้อง2ห้องในอุปกรณ์ที่เขาทำก็คือจะมีห้องด้านบนคล้ายกับเรือนกระจก แล้วก็ห้องด้านล่างสำหรับเก็บน้ำ ซึ่งน้ำที่ ใช้เนี่ยก็จะเป็นไอระเหยจากน้ำทะเลควบแน่นเป็นน้ำจืด แล้วก็ใช้ปลูกพืช แล้วก็มีการลำเลียงไปยังห้องเพาะปลูกพืชอะไรอย่างนี้ต่อไป ในอนาคตเนี่ยทีมวิจัยเขาก็วางแผนที่จะทำให้มันใหญ่กว่าเดิมโดยการ สร้างฟาร์มทะเลชีวนิเวศหรือว่าไบโอโดมเพื่อขยายพื้นที่เพาะปลูกรวมถึงผลิตน้ำจืดในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำต่อไป ค่ะข่าวสุดท้ายนะคะมาถึงเรื่องของวัตถุปริศนานอกโลกหรือว่า UFO หรือว่า UAP เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่า UFO เนี่ยคืออะไร UAP คืออะไรเนาะ UFO ก็คือวัตถุที่บินได้แต่ว่าระบุไม่ได้หรือว่า Unidentified Flying Object ส่วน UAP เนี่ยก็จะเป็นปรากฏการณ์ปริศนาหรือว่า Unidentified Aerial Phenomena ซึ่งหลายๆคนก็ให้ความสนใจว่าเจ้า UFO หรือว่า UAP เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า มันมาจากอะไร ใครสามารถไขปริศนาให้ได้บ้าง ล่าสุดนะคะ กระทรวงกลาโหมของสหรัฐเขาก็เลยเปิดเว็บไซต์ที่จะให้ข้อมูลของ UFO หรือว่า UAP นี่แหละ ที่คนทั้งโลกเนี่ยอาจจะอยากรู้เนาะ ซึ่งเจ้าเว็บไซต์มีชื่อว่า www.aaro.mil หรือว่า All Domain Anomaly Resolution Office นั่นเอง ซึ่งในเว็บนี้ก็จะมีทั้งวิดีโอแล้วก็รูปถ่ายที่ผ่านการตรวจสอบแล้วว่า วัตถุปริศนานั้นคืออะไรที่มาที่ไปเป็นยังไง ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะมีการรวบรวมมาตั้งแต่ปี 1945 ก็คือหลายสิบปีมาแล้วก็รวบรวมมาให้ได้ดูกันในเว็บนี้เนาะก็นับว่าเป็นเว็บไซต์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับคนที่สนใจวัตถุปริศนานอกโลกทั้ง UFO UAP ไม่ว่าจะมาจากที่ใดถ้าคุณสนใจก็เข้าไปดูได้หรือว่าถ้าคุณเห็นเหตุการณ์แปลกๆหรือว่าคิดว่าน่าจะเป็น UFO หรือว่า UAP ก็สามารถถ่ายรูปหรือว่าส่งรายงานเข้าไปในเว็บนี้ได้ในเว็บไซต์นี้ได้แล้วก็หากได้รับการตรวจสอบเนี่ยก็จะถูก เพิ่มข้อมูลลงเว็บไซต์ด้วยสำหรับวันนี้นะคะก็ผ่านกันไปหลายข่าวแล้วทั้งในโลกนอกโลกไม่ว่าจะเป็นวัตถุปริศนาไปจนถึงเจ้าแมวที่น่ารักเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะจะไปหาข่าววิทยาศาสตร์เรื่องไหนมาเล่าให้ฟังกันต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องให้รายการเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ